ร้านสักอยู่ไหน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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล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 ยคิดอะไรเพลินไปหน่อย
มึงจอดรถให้มันดีๆดิมึงขับรถแบบเหมือนมันคนไม่มีใบขับขี่อ่ะมันมีเลนจอดอยู่มึงไม่จอดเลนจอดวะเนี่ยเส้นแดงๆเนี่ยมีไว้ทำไม ฮะ เดี๋ยวกูเลือกให้ลายสักอ่ะเดี๋ยวกูบอกแป๊บนึง
ได้
ไหนไปที่หัวดิไปที่หัวดิเลือกเข้าที่เฮด เลือกไปทีละอัน เฮดนะเฮด เออเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเออไปเรื่อยไปเรื่อย ใส่แมงมุมเมื่อกี้ตรงแก้มซ้ายอะใส่แมงมุมเมื่อกี้มา เออแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีก เอออันนี้อีกเมื่อกี้ไอ้ตรงข้างหัว เออ ไปอีกเลือกอีก เอาอีก หมดแล้วเหรอ ใช่ไหม หมดยังหืม
มันพูดไม่ได้พี่ น่าจะหมดแล้วพี่เมื่อกี้มันเลื่อนขึ้นครบแล้ว
รัน บอสทำอะไรกับน้องครับเนี่ย
มีอะไรครับมีอะไรมีอะไร
บอส ทำอะไรครับอันนี้บอสให้น้องทำอะไรครับ
ก็พาเด็กมาสักครับทำไม
อ้าวถามไม่เฉยครับก็เผื่อมีอะไรทำไมน้องโกนหัวรัน บอกพี่มาดิ รัน
เออ
เอาสิมึงขายกูสิ
โกนหัวทำไม
ฝึกวิชายุทธครับ
มึงขายกูสิ เออ
พี่
เออเออ
พี่แจ็คพามาฝึกวิชายุทธ
เออ
ไม่ต้องสักที่หน้าที่ตาด้วยเนี่ย
เออ อืม
ต้องสักด้วยเหรอฝึกวิชา
สวยน้องสวย
อันนี้ไม่แน่ใจครับ
อย่าล้อเล่นกับระบบอย่าล้อ
พี่น่า
เขา
เล่นกับระบบ
จะต้องลองถาม
เขาให้สักทำไมอ่ะหมาย
พี่แจ็ค
มึงอย่าล้อเล่นกับระบบมึงอย่าล้อเล่นกับระบบมึงพูดดีๆมึงพูดดีๆมึงพูดดีๆ
ถึงว่าเขาให้เราสักเหรอ
ครับ
นะมึงอย่าจองห่องนะไอ้สัตว์มึงอย่าจองห่องนะ
ลายอะไร
มันน่าจะช่วย อะไรสักอย่างครับ
เออว่าไป
ให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ผมว่านะ
บอสที่ผมมาวันเนี้ย ครับ
อะไร อะไร <laughs> ใครไปเซ็นจดหมายเอ้ยใครไปเซ็นเอกสารนี้ครับอันนี้ ใครเป็นคนไปเซ็น ผมยังไม่ได้เซ็นนะคุณปลอมลายเซ็นผมเหรอ
นี่ครับบอสให้บอสเซ็นอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เขียนชื่อไว้เฉยบอสบอสต้องเซ็นยืนยัน
คุณปลอมลายเซ็นผมเหรอ ไม่ใช่นะนี่คือช่องเซ็นแล้วนะ
บอสต้องเซ็นยืนยันอีกครั้งครับ
มันเซ็นไปแล้วครับอันนี้คือมันเซ็นไปแล้ว
อันนี้มันเป็น เซ็นได้ครับบอส
ไหนช่องไหนให้ผมเซ็นช่องไหนให้ผมเซ็นช่องไหนอะ
ข้างหลังชื่อบอสด้านล่างเลยครับ
มันไม่มีหรอกนะครับบริษัทอะไรมานั่งเซ็นหลังชื่อมันมีช่องให้เซ็นครับอันนี้คุณเริ่มปลอมแปลงเอกสารนะเดี๋ยวผมโอเคขอบคุณมากที่ส่งมา
ไม่บอสคือนั่นแหละผมให้บอสเซ็นอีกรอบนะครับ
ไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างครับไม่ต้องอ้าง
อันนั้นมันเป็นชื่อกำกับไปเฉยครับ ไม่แต่มันสุดท้ายอะถึงมันจะมีเซ็นไม่เซ็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็จะลาออกครับบอส
ก็คุณปลอมลายเซ็นผมไง
เพราะสิ่งที่บอสทำอะ อันนี้ไม่รู้แหละ
ก็ผมบอกก็คุณไม่มันไม่เกี่ยวหรอกครับมันเรื่องปลอมลายเซ็นมันยิ่งใหญ่กว่าการที่คุณจะมายืนลาออกอะไรเนี่ยครับเอาคุณรู้ไหมเนี่ยกฎหมายเนี่ย ปลอมแปลงเอกสารราชการเนี่ยหืม
ครับหมายถึงว่านั่นแหละ
เออมันก็มีความผิดถูกไหม
บอสให้ผมออกไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวไปคุยที่สนครับ
นี่บอสก็พูดมาเลยนะครับจะโดนจับอะไรมันผมได้อยู่แล้ว แค่เนี้ย แต่ที่บอสทำอ่ะ
อะไร อะไรผมทำอะไรอะผมทำอะไร
เนี่ยครับ
ดีจ้า
น้องผมเนี่ยบอสเอาน้องผมมาโกนหัวนู่นนี่นั่นเอาน้องผมไปลงน้ำที่บอสส่งมา
ผมสั่งให้เขาทำเหรออ่ะคุณถามเขาสิคุณถามเขาสิผมสั่งให้เขาทำเหรอเขาเต็มใจทำเองหรือเปล่าถูกไหมคุณเลือกเองถูกไหม
เนี่ยครับรูปที่บอสส่งมาที่น้องไปอะไร
อ่ะ ครับ
อยู่ในน้ำอะครับบอส
อะไรครับอะไร ผม
ที่บอสส่งมา
คืออาเธอร์พาผมไปครับผมจะไปรู้เรื่องไหม
อาเธอร์ไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกครับ
อ่ะ
รักน้อง
อ่ะแล้วในรูปมันสื่อสารว่าอะไรครับอ่ะในรูปมันหมายความว่าอะไร
คือน้องเหมือนโดนทำโทษให้แบบอยู่ในน้ำเย็นๆครับ อารันครับผม
อ่ะให้มันพูดก็ได้อ่ะเนี่ยอ่ะมึงพูดดิว่ากูทำอะไรมึง
คือ พี่แจ็คพาไปฝึกวิ่งบนน้ำครับพี่
ใครพาไปมึงพูดใหม่
อ๋ออ๋อพี่เธอครับ พี่เธอพาไปฝึกวิ่งบนน้ำ
<laughs>
แล้วก็ให้ผมฝึกวิทยายุทธที่นั่นครับ ให้ผมโชว์ไหมครับพี่ลิน
รันอะไรดีๆอย่า ไปคอยตามเยอะ
ขอบคุณ18เดือนพี่โบเลยครับคุณ18เดือนกับพี่กัน
จ้าจ้าจ้าฮึบฮึบฮึบ
ทำไม
เนี่ยพี่
รัน
<laughs>
รันเป็นไรเนี่ย
เขาฝึกผมมาพี่ เนี่ยพี่ เขาบอกให้ผมวิ่งแบบเนี้ย
บอสทำขนาดนี้เลยครับ
ใครทำครับผมทำอะไรอ่ะถามเขาสิ
บอสไม่ได้ทำเหรอรัน ที่รัน
ไม่ครับพี่พี่อาเธอร์
เป็นอย่างเงี้ย
ให้ฝึกทำครับ
มันคือจอมยุทธแด
อืม
แต่บอสไม่เกี่ยวถูกไหม ที่เราจะบอก
ใช่ครับพี่อาเธอร์บอกหมดเลยครับ
อืมแล้วยังไงจะใส่ร้ายผมอีกแล้วว่างั้นคือจะเอาให้ผมผิดให้ได้เลย ใช่ไหมครับ
ไม่ครับแต่ว่า หลายเรื่องกับบอสมันก็ทำให้ผมแบบ
อ่ะผมทำอะไรผมทำอะไรพูดมาสิผมทำอะไรอ่ะผมทำอะไร
เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าบอสแบบแกล้งน้องไงแบบว่าทำร้ายน้องๆอะไรอย่างเงี้ยน้องลาลันอะ
ใครเขาจะไปแกล้งครับ
นั่นแหละผมก็ไม่ได้สาระก็คือผมเนี่ย ในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาผมคิดว่าผมน่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไม่ดีพอที่ จะอยู่เคียงข้างบอสอะครับก็เลยนั่นแหละก็เลยจะลาออกด้วย เองก็อีกส่วนหนึ่ง จากตำแหน่งนี้ครับ ถ้าบอสช่วยเซ็น ผมก็จะอาจจะไม่ได้อยู่แบบมัน คอยแบบอย่างนี้กับบอสครับ บอสจะได้สบายใจขึ้น แล้วบอสก็บอกว่าผมเป็นคนแบบว่าคอยจะแทงข้างหลังบอสอยู่แล้ว
อืม โอเคผมเป็นคนผิดเองก็ได้ถ้างั้นอะ
เป็นไรเนี่ยไอ้รัน ก็อย่างที่บอกแหละว่าบอสคงคิดว่าผมแบบจะคอยแบบ เหมือนเป็นหนามทิ่มอะครับ ซึ่ง
อ้าวผมทำอะไรผิดล่ะตอบได้ไหมล่ะผมทำอะไรผิดล่ะฮะ
ผมไม่สบายใจแบบ บอสไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกครับตอนเนี้ยอะแต่ว่า
เออ แล้วจะมาลาออกอะไรผมทำอะไรให้ผมทำอะไรให้ครับผมไปทำอะไรให้
ผมก็เห็นบอสบอกว่าผมแบบ เหมือนแบบแทงใจบอสตลอดพูดอะไรอย่างเงี้ยคอยแบบจะซ้ำจะอะไรครับผมก็ไม่อยากให้บอสคิดมากไงเพราะบอสก็งานเยอะ ถ้าไม่มีผมมันน่าจะดีกว่า
เป็นอะไรครับอันนี้คือเป็นอะไรคือผมยังไม่ทำอะไรให้เลยแล้วเป็นอะไรครับอันนี้คือมา จะมาลาองลาออกเรื่อง ไม่ถูกจงถูกใจคืออะไรครับ
ไม่ครับก็บอสพูดนี่ที่สอนอบอสก็บอกครับ
ว่า
ก็บอกว่าผมแบบเออแบบ อยากจะแบบใส่ร้ายนู่นใส่ร้ายนี่หรือว่าแบบอะไรเงี้ยบอสก็มองผมแบบนี้แล้วก็
ก็ไหมครับผมพูดจริงไหม
ไม่จริงครับ
เอาแล้วผมทำอะไรผิดล่ะตอบผมได้ไหมล่ะผมทำอะไรผิด
ไม่ตอนนี้บอสก็ไม่ทำอะไรผิดหรอกเพราะในเรื่องอมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่มีหรอกครับ เอาจริงๆอ่ะก็ผมเข้าใจผิดเองแหละ แล้วบอสก็บอกให้ผมไปแบบ ผมก็ไม่ได้ดูแลบอสแบบเต็ม100%ด้วยผมต้องไปกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่อะไรที่บอสพูดครับ
เรียกอาเธอร์ให้หน่อยครับทางนั้นเรียกอาเธอร์ให้หน่อย
มันก็เพื่อความสบายใจครับบอส ถ้าผมทำหน้าที่นี้ได้ไม่ดีพอ ผมก็ขอออกดีกว่า
อือฮึ
ครับ
มันไม่ใช่ทำได้ไม่ดีหรอกครับแต่ว่า เหมือนว่าจ้องจะจับผิดผมไงแต่ผมไม่ทำอะไรผิดไง ซึ่งมันก็ไม่ตรงใจไงปกติจะจับผิดแล้วได้คนผิดไงแต่นี้พอไม่ได้คนผิดก็มานั่งน้อยใจตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจอยู่ เพราะว่าผมจริงๆแล้วผมไม่เคยทำอะไรผิดไง
ครับบอส
อืม
อย่างนั้นก็ได้ แบบนั้นก็ได้ครับ
ใช่ไหมล่ะ ผมใจกว้างครับผมให้โอกาสคนเสมอแหละไม่ต้องลาออกนะเรา อยู่กันนั่นแหละ นะ
จะดีเหรอครับบอส
ผมเป็นคนให้โอกาสไงผมชอบให้โอกาสคนด้วย ผมไม่ค่อยมานั่งแบบซ้ำเติมใครไง
ก็ ถ้าแบบนั้นผมจะลอง คิดอีกทีก็ได้ครับ
ยกเป็นเรื่องนะครับยกเป็นเรื่องๆไปนะ
ครับ
อ้าว เหี้ยเอ้ย
เป็นไรครับบอส
เมื่อคืนปาร์ตี้ครับเจ็บคอนิดหน่อย
เนี่ยบอสดื่มน้ำซะหน่อย
โอเคขอบคุณมากครับ ก็โอเคเนี่ยก็ทำได้ดีนะอันนี้
ผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วครับบอสแต่บอสไม่ค่อยเห็นครับ
เหรอครับ
บอสมองว่าผมเป็นคนแบบจับผิดอย่างเดียว
เหรอ
ครับ อะไรเราต้องเปลี่ยนชุดไหมเนี่ยทำไมใส่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ย
เหมือนผมจะยังไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์ครับ ผมยังฝึกไม่เสร็จมั้งครับ
ใครอาจารย์นะ
<laughs>
อาจารย์อาเธอร์ครับ